สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้จะมาทำการ Reaction กับคลิป Skibidi Toilet Multiverse ตอนที่ 4 กันแล้วผมนะ ค่อยๆดูกันไปทีละตอนทีละตอนนะผมนะ ตอนนี้ล่าสุดเหมือนจะอยู่ตอนที่ 6 ใช่ไหมเราค่อยๆดูไปไม่ต้องรีบครับผมนะ เดี๋ยวก็ตามทัน <laughs> อีกไม่นานเกินรอสำหรับคนที่รีบดูครับผมนะ โอเค จาก part ที่แล้วเราก็ได้เห็นถึงการมาของไททันที่โกงที่สุดในทุกซีรีส์ก็คือ Titan Clockman นั่นเองครับผมนะโอ้โหทั้งหยุดเวลาได้ควบคุมคนอื่นได้ มีอาวุธเลื่อย ยังไม่รวมกับความสามารถการต่อสู้อีกหลายอย่างที่เรายังไม่รู้ครับผมนะแล้วก็ปืนของมันที่เปลี่ยนสีไป หลายคนก็เห็นด้วยนะว่าที่ผมบอกไปว่ามันสีเหลืองคือยิงอยู่เวลาตัวเล็กๆ สีแดงคือตัวใหญ่ อารมณ์ก็ประมาณนั้น แต่ความสามารถควบคุมตัวละครผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกับเวลายังไง ไม่มีใครให้เหตุผลดีๆเลยสักคน <laughs> ก็อาจจะเฉลยก็ได้ใครจะรู้ใน part นี้ก็เดี๋ยวมาดูกัน โอเคงั้นก็อย่าเสียเวลามาดูตอนที่ 4 กันเลย let's go จะว่าไปเครื่องบินมีนาฬิกาแปะ คือเครื่องบินฮะตรงที่เครื่องบินเทคโนโลยีสูงนาฬิกาไม้ <laughs> มาแลดูขัดกันขัดกันแต่ก็โอเคไหม อ้าวเล่นหมากรุกว่างกันเหรอ นี่ล่ะไซที่บอกมึงว่างกันใช่ไหมเล่นหมากรุกนี่ Titan Clockman บอกกูเองเล่นกันต่อไป อะไรอะโอ้ปล่อยไฟนั่นมัน G-Man นี่เอาเองมาตั้งแต่ตอนนี้เหรอนี่แน่ อ่ะเดี๋ยว What the ทำไมมันง่ายจัง เดี๋ยวนะโอ้ยจะโดนเวทยัดใส่ที่บอกลืมแล้วเหรอ <laughs> ทำไมมันล่วงง่ายจัง G-Man โอ้เลื่อย อะจืบเน่โอ้โหต่อยเห็นไหมนี่ต่อยก็ได้ไม่เพียงแต่ใช้ปืนผมนะ ต่อยก็แรงต่อยทีเดียวหายหมดเลยใช่ไหม เดี๋ยวจัดเอง โอเค <laughs> โคตรแกร่งเฮ้อปูต่อยอีกรอบหนึ่ง บิวบิวบิวเนี่ยอยู่เวลาโหอยู่เวลาเรียงตัวแล้วก็ what the เมื่อกี้คือหยุดเวลาท่าใหญ่เหรอโอ้ Skibidi Magnet อ้าวอะไรวะ เดี๋ยวแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็ทิ้งไปเลยเหรอไหนบอกจะป้องกันตอนที่ตูเล่นหมากรุกอยู่ มันหยุดเวลาแล้วมันก็หายไปเลย ก็ได้แหละ <laughs> ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะผมนะ เดี๋ยวเราค่อยๆ slow แล้วค่อยดูกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรเมื่อกี้ แต่ที่ตกใจก็คือมีอันหนึ่ง G-Man เนี่ยมันยิงด้วยกระสุนเหลืองใช่ไหมแล้วเราก็บอกว่ากระสุนเหลืองเนี่ยมันหยุดพวกตัวเล็กๆได้ แปลว่า G-Man นี่ยังถือว่าเล็กอยู่เหรอ <laughs> ไม่ต้องใช้กระสุนแดงด้วย มันกังยัง G-Man ในจักรวาลนี้ <laughs> โอเค งั้นเราก็ไปค่อยๆดูโอ้โหนะ น่าจะมีหลายอย่างที่เราต้องหยุดคิดกันนะผมนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น หยุดเวลากันรัวๆอย่างแรกเลยครับผมนะเล่นหมากรุก แล้วก็ที่น่าสังเกตก็คือ TV Man มีนาฬิกาอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นนาฬิกาของพวก Clockman นะผมนะ ไม่แน่ใจทำอะไรได้ ทำไมมันใส่เอาไว้ ในอนาคตอาจจะเอามาใช้อะไรสักอย่างผมนะนาฬิกา Clockman TV Man ใส่นาฬิกา Clockman แล้วก็นั่งเล่นหมากรุกทำไม แล้วก็ยังไม่เข้าใจทำไมมันนั่งเล่นหมากรุกตรงนี้ ในขณะที่ Skibidi กำลังตีเมืองอยู่มานั่งเล่นหมากรุกว่างจัดจริง ไม้เท้าไอตัว Clock Hat Man เรียก <laughs> Clock Hat Man นาฬิกาใส่หมวก <laughs> ค่อนข้างดีไซน์เท่ดีนะ อ๋อ นั่น Cameraman อ้าว เราได้ Cameraman มาเพิ่มอ่ะ ตอนแรกเรามี Cameraman อยู่แค่ตัวเดียวในกลุ่มครับผมนะ ตอนนี้น่าจะมีตัวเพิ่ม เพราะว่าเรามองในฐานะ Cameraman อยู่ นี่ก็มาอีกตัวหนึ่ง มันดูนาฬิกาเหมือนรอเวลาอยู่ไอตัว Clock Hat Man Scientist มาแล้ว เดี๋ยวนะ ขนาดมันต่างจากตอนที่แล้วอ่ะ ตอนที่แล้วผมมองว่ามันแลดูเล็กนิดหนึ่ง รอบนี้โผล่มาตัวเบลเลอร์สมขนาด Scientist <laughs> แล้วก็เนี่ยผมนะ Titan Clockman โอ้โห ดีไซน์รายละเอียดอะไรคือแบบดูรอยสลักอะไรแบบ มันปราณีจริงๆ แล้วก็โดนยิงครับผมนะ แล้วก็อย่างที่เราเห็นกันนะผมนะ นอกจากพลังหยุดเวลาการโจมตีแล้ว เกราะของแม่งก็โคตรหนาครับผมนะ คือโกงทุกอย่าง <laughs> เอาทุกอย่างจริงผมนะ โจมตีป้องกันอะไรแลดูไร้เทียมทาน อันนี้เหมือนอะไรเอาไฟมาอาบเล่น เย็นดี <laughs> Titan Clockman บอกเย็นดีนะ G-Man อ๋อไม่ พอมาเทียบดูแล้วก็ใช่นะ Scientist ตัวค่อนข้างใหญ่ G-Man แลดูเล็กเมื่อเทียบกับ Scientist แหละ ก็เลยใช้แค่กระสุนเหลืองพอว่างั้น อาจจะชาร์จเล็กน้อย ตัวอื่นคือยิงได้เลยไง พวกตัวกระปิด แต่ว่าสำหรับ G-Man ชาร์จเล็กน้อย แค่นั้นเองเหรอในการล้ม G-Man หยุดเวลาล่วงลงมาตุ้ม จากนั้นก็ทำอะไรสักอย่างครับผมเนี่ย ทำให้ ตา G-Man เป็นสีเหลือง นั้นก็จับ หูฟังหลุดแล้วก็จะยัด ไอ้ท่าเวลาเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะทำให้เกิดอะไร จับแล้วก็ ชาร์จเวลาไว้ ไม่แน่ใจถ้ายิงไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะผมเนี่ย <laughs> โอ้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  สาธิตบอกอย่าเพิ่งทำ เดี๋ยวคนดูเขารู้ว่าจะทำอะไร <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกัน เลื่อย Clockman ครับผมนะ เอ้ยอย่าคิดเกือบจะเข้าหัว Scientist ถ้าเข้าหัวนี่ตายเลยไหม แต่ว่ามีเลื่อยมันมีหลายอันใช่ไหมเราดูจากตอนที่แล้ว มันใช้ท่าเลื่อยนี่น้อยกว่าที่คิดนะ part นี้นี่จะต่อยอย่างเดียวเลย melee พูดถึงโอ้โหลองดูขนาดตัวจริงๆครับผมนะ หัว Scientist แม่งโคตรใหญ่เลย หัว Scientist ก็คือหัวกับตัวของ Titan Clockman ขนาดแม่งโคตรใหญ่จริงครับผมนะ ก็ต่อยเต็มหน้า มือที่มีปืนนี่แหละ ต่อยเต็มหน้าแล้วก็ต่อยเองด้วย G-Man คือไม่ฆ่าผมนะ เน้นเอามันต่อย แล้วก็เนี่ย ตัวที่บินมานั่นมัน ใช่ไหมนั่นมันไททันนี่ Titan Cameraman มันมาพร้อม Skibidi ก็แปลว่าตอนแรกมาโดนควบคุมไปจริงๆใช่ไหมเนี่ย รอบนี้จักรวาลนี้ก็คือ Titan Cameraman กลายเป็นพวกตัวร้ายครับผมนะ แล้วมีพวกเฮลิคอปเตอร์บินมา ก็อยากจะเห็น Titan Clockman versus 2ไททันเหมือนกันนะ Titan Cameraman กับ Titan Speakerman มันก็คงสู้ได้ถ้าเดา ความสามารถแม่งโกงจริง <laughs> ต่อให้2ไททันที่เรารู้จักลุมก็น่าจะพอสู้ได้ เชื่อไปเดี๋ยวเมื่อกี้นาฬิกามันอยู่ๆมัน overheat แหละพูดถึง ผมเพิ่งสังเกตนี่ สักพักควันเริ่มขึ้นจากนาฬิกาตรงกลางครับผมนะ มันอาจจะเป็นเพราะ overheat ป่ะใช้งานร่างนี้มากไปไม่ได้อย่างนี้ป่ะ ถ้าใช้มากไปความร้อนจะสูงแล้วมันจะเริ่มพังตรงกลางเห็นป่ะ อาจจะหมายความอย่างนั้นก็ได้ผมนะ ไม่เอาไม่พูดส่ายหน้าทำไม จะเอาไหมไม่เอาอ๋อโอเคได้ แล้วก็ต่อยซะอีกทีมันไส้แล้วไงต่อแล้วก็เนี่ยผมนะยิงปิ้วๆถ้าเป็นพวกริ้วล้อนี่คือยิงแบบเร็วๆสบายๆแล้วก็อยู่ก็ชาร์จพลัง แล้วก็ตัวอื่นๆก็มีออร่าสีเหลืองขึ้นปะเดี๋ยว ไททัน มีจุดที่อย่างหนึ่งที่น่าสังเกตนะผมนะ Titan Cameraman ทำไมมีออร่าสีเหลือง มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วในซีรีส์หลักไหมไม่เนี่ย <laughs> เราเห็น Titan Cameraman แต่ว่า ตรงอกแล้วก็ตรงตามันเป็นสีเหลือง มันโดนควบคุมจริงหรือเปล่า แต่ก็อันนี้ผมนะอยู่ๆก็ใช้ท่าชาร์จขึ้นมา โผล่มาอีกทีพวกตัวเลี้ยวล้อร่วงหมดผมนะยกเว้นพวกไททันแล้วก็เครื่องบินนี้ที่ยังไม่เป็นอะไรมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะผมนะอยู่ก็หายไป อ้าว oh no ชูมือทำไม สักพัก Skibidi magnet เฮลิคอปเตอร์เพิ่งจะเห็นไม่มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยรวมหลายอย่างมากแม่เหล็กเฮลิคอปเตอร์ damn มีหลายอย่างแล้วก็ Scientist กำลังจะเล่น Cameraman ก็จะตายอีกตัวหนึ่งแล้วผมนะ แต่แบบ มันน่าจะเป็นท่า warp กลับแน่เลยไม่ใช่ อาจจะเป็นท่าคืนร่างหรือเปล่าท่านี้ ตอนแรกผมนึกว่าจะใส่ ulti กับผมนะตายรอบตัวไม่พอใช้ปุ๊บมันก็หายไปเลย ขอฟังเสียงเอฟเฟกต์หน่อย แต่เอฟเฟกต์มันก็ดีโอแหละมั้งขอฟังเสียงแบบธรรมดา ตู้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 ผมนะ มันเป็นท่าอะไรรอบนี้ย้อนเวลาหยุดเวลา อาจจะหยุดเวลาแล้วก็ช่วงเวลาที่ศัตรูหยุดอยู่ก็วิ่งออกจากจอไปแล้วก็เวลาเริ่มเดินกลับมาอะไรแบบนี้ ถ้าให้เดาหยุดเวลาปุ๊บแล้วก็วิ่งหนีไป น่าสนใจผมนะหรือไม่ก็ย้อนเวลา บางอันก็ไม่รู้ว่าใช้ท่าอะไร แต่ก็น่าสนใจใช้เล่น มันแอบมี Easter egg อะไรไหมไม่มีเนาะ ผมกำลังจะบอกว่าลูกไฟข้างบนมีอะไรเปล่าไม่น่าเกี่ยว Scientist ก็ร่วง G-Man ก็ยัง ไม่ได้ตาย ข้อเสียหลักๆของตัวละครในซีรีส์นี้ Titan Clockman เนี่ย คือมันติดเล่น <laughs> มันยังไม่ได้ฆ่าใครสักคนเลยไม่ได้ ตอนที่แล้วผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ว่ามันได้ฆ่าคนหรือเปล่าแต่ตอนนี้นี่ มันไม่ได้ฆ่าใครเลยนะ มันหยุดเวลาทำให้คนอื่นร่วงก็จริงแต่ไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้ตายกันนี่ มันก็แค่อยู่เวลาแล้วมันก็ร่วงลงมาไม่ได้ตายนี่อ๋อไม่ตายเพราะว่าตกลงมาแล้วระเบิดตูม แต่มันไม่ได้ฆ่าใครเลยนะ ต่อย G-Man เน้นความสะใจเป็นหลัก จะทำอะไรก็ไม่รู้ต่อย Scientist เน้นความสะใจเป็นหลักเนี่ยมันอาจจะอยากฆ่าตอนที่ใช้เลื่อยของ Clockman แต่นอกนั้นก็ต่อยต่อยอย่างเดียวเลยแบบคือแบบเหมือนติดเล่นเหมือนติดโชว์คล้ายๆเบจิโต้จากดราก้อนบอลอะไรเงี้ยกูโคตรเทพกูติดเล่นเตะเตะต่อยต่อยเตะเตะต่อยต่อย คือแบบโอ้โหก็เข้าใจว่าเองเทพแต่ว่าโหย มันไส้จริง <laughs> เทพจนติดเล่น เท่าที่สังเกตดู <laughs> แต่ก็โอเคผมนั่นคือการ reaction Skibidi Toilet Multiverse ตอนที่ 4 ครับผมนะใครชอบคลิปนี้แล้วใช่แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมถ้าใครอยากดูผม reaction อะไรแบบนี้กดไลค์กันเยอะสำหรับนี้ไปก่อน goodbye หมอย good night พิว